ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tomsirithewriter ขอเชิญพบกับตัวอย่างบางตอนของนิยายเรื่องตามรักตามปรารถนา หากต้องการอ่านอีบุ๊กสามารถตามลิงก์ด้านล่างไปได้ที่ mebmarket.com โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามตอนต่อไป บทที่ 15 ไอ้แต๊กไอ้เตี้ย เย็นนี้ต่อนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ ร้านนี้เป็นร้านอร่อยขึ้นชื่ออยู่ตรงช่วงโค้งของถนนเลียบริมคลอง ถัดไปจากบ้านพี่น้ำสองสามหลัง มองมาจากห้องของต่อก็เห็น เขาคิดอยากจะกินมาหลายครั้งแล้วแต่เพิ่งมีโอกาส ระหว่างกินข้าวชายหนุ่มก็คิดไปถึงเรื่องราวเมื่อบ่ายต้นๆที่พี่ตุ๊กเลขาพี่โตต่อสายมาหาเขา บอกพี่โตจะคุยด้วย ต่อตกใจมาก เพราะเสียงพี่ตุ๊กกับพี่โตเป็นงานเป็นการมาก จากนั้นเขาจึงรู้ว่าพี่โตได้ทราบเรื่องที่โปแอบสะกดรอยตาม และเอาชีวิตส่วนตัวของเขาไปหากินแล้ว พี่โตรู้สึกแย่มาก แกถามว่าต่อจะเอาเรื่องไหม แกจะดำเนินการให้ ต่อเลยบอกไปว่าเขาเห็นคอนเทนต์ทั้งหมดแล้ว โป๊พาดหัวคอนเทนต์แรงเพื่อล่อคนอ่านคลิก แต่เนื้อในไม่มีอะไร เขาคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรเสียหาย นอกจากเจ้าของคอนเทนต์เองนั่นแหละที่ถูกด่าว่าหลอกให้คลิกอ่าน ต่อจึงไม่ติดใจเอาเรื่องอะไรอีก พี่โตขอบคุณกลับมา ที่จริงพี่โตไม่ต้องขอบคุณเขาหรอก เขาไม่ได้จะใจดีอะไร เพียงแต่ต่อไม่อยากสร้างศัตรู ไม่อยากมีเรื่องอะไรทั้งนั้น เขายังนึกดีใจที่ไม่ต่อยโป๊ะไปสักหมัด หรือฟาดหน้ามันด้วยสมาร์ทโฟนเครื่องนั้น เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเขาอาจจะต้องไปสถานีตำรวจ ซึ่งเป็นที่ที่เขาไม่อยากเฉียดเข้าใกล้เลยสักนิด น่าเสียดายที่ต่อไม่ทันจะได้ถามว่าโป๊ะเป็นคนเอาพวงกุญแจฟุตบอลมาแกล้งเขาใช่ไหม เขาไม่ทันนึกถึงเรื่องนี้ และตอนนี้เขาก็คงไม่มีโอกาสเจอโป๊ะแล้ว เพราะนายหมีควายถูกให้ออกจากงานในทันที เพราะถ้าโป๊ะเป็นคนเอาพวงกุญแจฟุตบอลมาให้ ต่อก็อยากจะถามว่าทำไมต้องฟุตบอล โป๊ะไปรู้เรื่องอะไรมาเกี่ยวกับหนี้พนันบอลของเขาหรือเปล่า โป๊ะเกี่ยวกับเรื่องที่โทรศัพท์ของเขาหายด้วยหรือเปล่า นั่นเป็นคำถามที่ต่อยังคาใจ เขาไม่รู้ว่าในหมีควายจะโดนอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆเขาควรจะสบายใจได้ ว่าจะไม่มีใครมาสะกดรอยตามอีกแล้ว ตอนที่เงยหน้าไปมองหน้าร้านเพื่อเรียกลูกชายอาแปะมาคิดเงินค่าอาหาร ต่อก็ตกใจจนแทบจะผวา เพราะคนที่เดินเข้ามาในร้าน ก็คือผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ไว้ผมเลยติ่งหู สักลายที่แขนทั้งสองลายพร้อย ชายร่างเตี้ยมะขามข้อเดียว ไว้ผมตัดเกรียนตามเข้ามาติดๆ ทั้งสองคนยิ้มร่าเดินตรงเข้ามาหาเขา ไอ้แต๊กไอ้เตี้ย เขาพูดเสียงแหบแห้งอยู่ในลำคอด้วยความช็อก โต๊ะที่ต่อนั่งคือโต๊ะด้านในสุดเขาไม่มีทางจะเบี่ยงตัวหนีมันสองคนออกไปจากร้านได้ ชายหนุ่มจึงนั่งขาตายอยู่ตรงนั้น อาแปะขอไก่เนื้อหนังจานใหญ่ข้าวมันสองแล้วเร็วหิว ไอ้เตี้ยร้องสั่ง พวกมันยังไม่นั่งแต่มายืนจ้องหน้าต่ออยู่ครู่หนึ่ง ไอ้แต๊กยิ้มมุมปากจ้องตาเขาเขม็ง แล้วก็หันไปหัวเราะกับไอ้เตี้ยจากนั้นจึงนั่งลงที่โต๊ะด้านหน้าของต่อซึ่งเขาไม่มีทางจะเดินผ่านมันออกไปจากร้านได้อย่างแน่นอน แก๊งทวงหนี้พนันบอลจากอยุธยาหาตัวเขาเจอแล้ว มันเจอเขาได้ยังไง และมันจะจัดการเขายังไงเขาไม่รู้ เหมือนพวกมันจะได้กลิ่นความกลัวของเขาเลยแกล้งหันไปซุบซิบกันเองและหัวเราะเสียงดังจนอาแปะที่ยืนสับไก่อยู่หันมามองแล้วหันไปสบตากับลูกชายวัยรุ่นของแก สีหน้าเจ้าของร้านบอกชัดว่ากังวล ก็ท่าทางของไอ้สองตัวนี้มันอันธพาลชัดๆอาแปะ มันหันไปเรียกเจ้าของร้านเสียงดังเห็นชัดเลยว่าอาแปะหน้าขาวซีด แถวนี้มีห้องเช่าว่างๆไหมเนี่ยพวกผมมากันไกลอยากจะหาห้องซุกหัวนอนซะหน่อย ไอ้แต๊กพูดขึ้นเสียงมันดังคับร้านจนผู้ชายรูปร่างเล็กคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวหน้าร้านรีบจ่ายเงินค่าอาหารที่ยังกินไม่หมดแล้วเดินออกไปเลย ไม่รู้ไม่รู้อาแปะทำหน้ายุ่งส่ายหัวประมาณว่าอย่ามายุ่งกับอัว ผมมาตามหาเพื่อนคนหนึ่ง คิดถึงคิดถึงมัน ได้ข่าวว่ามาได้ดีเป็นนักร้องน้องรักอยู่ในกรุง ไอ้แต๊กพูดต่อแล้วมันก็หันไปหัวเราะกับสมุนของมัน ต่อหน้าเหงื่อหยดเปียกไปทั้งแผ่นหลัง ไอ้พวกนี้รู้แล้วว่าเขาทำงานที่ไหน มันอาจจะรู้แล้วด้วยว่าเขาพักอยู่ที่ไหน เป็นไปได้ว่าพวงกุญแจหรือฟุตบอลที่เขาได้มาคงจะมาจากพวกมันนี่แหละ อาแปะให้ลูกชายยกอาหารมาเสิร์ฟและทั้งสองคนก็นั่งกันอยู่แถวหน้าร้านเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากลจะได้วิ่งหนีออกไปง่ายๆ พวกมันกินข้าวมันไก่อย่างรวดเร็วและมุมมามสายตาไม่ละไปจากต่อเลยสักนาที เขาไม่กล้าลุกออกไปจากร้านไม่รู้ว่าถ้าออกไปจากตรงนี้พวกมันจะทำอะไรต่อ ไม่นานพวกมันก็กินเสร็จและเดินออกไปจากร้านโดยหันมามองเขาอีกครั้งปากก็พูดกับเจ้าของร้าน อาแปะ คิดเงินกับคุณพี่หน้าหล่อคนนั้นนะเขาจะจ่ายให้เองเขารวยว่ะ แล้วพวกมันก็หัวเราะกันเสียงดังเดินออกไปจากร้าน ต่อจ่ายค่าอาหารทั้งหมดให้อาแปะแกรับเงินไปแบบงงๆแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร คงโล่งใจที่ไอ้สองตัวนั้นไม่ได้ก่อเรื่องในร้านของแก ต่อเองก็ประหลาดใจสุดๆเหมือนกันที่มันไม่ลากคอเข้ามาซ้อมแล้วไถเงินอย่างทุกครั้ง เพราะถ้าจะทำมันทำได้แน่ ใครล่ะจะมาช่วยเขาทั้งร้านก็มีแต่อาแปะแก่ๆกับลูกชายวัยรุ่นรูปร่างผอมบางอย่างกับกิ่งไม้ และถ้ามันพบว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีไม่ถึง500 บาท มันคงเอาเขาตายแน่ แต่พวกมันไม่พูดถึงหนี้ก้อนโตสักคำ ต่อเดินกลับมาห้องเช่าด้วยความหวาดระแวงเขาเดินอ้อมไปทางโน้นทางนี้สองรอบเพื่อสังเกตดูว่าพวกมันตามมาหรือเปล่า แต่ต่อก็ไม่เห็นมัน ในที่สุดเขาก็กลับเข้าห้องเช่าปิดประตูลงกลอน เขานั่งสงบสติอารมณ์อยู่ตรงระเบียงริมน้ำในห้องพักใหญ่ คิดไม่ออกว่าเมื่อพบตัวเขาแล้ว ทำไมพวกมันไม่เล่นงานเขาไม่ทวงหนี้ไม่ขู่ ไม่ทำอะไรเขาเลยสักอย่าง ต่อกำลังกังวลว่าพวกมันจะมาไม้ไหนหรือมันจะเล่นเขาเรื่องงาน นั่นคือสิ่งที่ต่อกลัวที่สุด ถ้ามันเข้าหาพี่โต บอกพี่โตว่าเขาเป็นหนี้พนันบอลกับมันตั้ง120,000หรือเรียกร้องให้บริษัทเพลงจ่ายหนี้ให้มันแทนเขาแล้วก็ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่างานเขาจะพังพินาศขนาดไหน เป็นไปได้ว่าเขาจะถูกถอดออกจากการเป็นศิลปินในค่าย ใครจะเอาคนติดหนี้พนันมาโปรโมทให้เสียเงินเสียเวลา ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปข้างนอกก็หมดกัน โทรศัพท์ที่หายไปใครเป็นคนขโมย โป๊ะหรือพวกไอ้แต๊กไอ้เตี้ยพวกมันคือศัตรูของต่อ ไม่ว่าจะเป็นใครได้ไปก็อันตรายทั้งนั้นเพราะในนั้นมีข้อมูลของเขาทั้งหมด ต่อยกสองมือลูบหน้าแรงๆเขาพยายามคิดหาทาง ทำอย่างไรเขาถึงจะรู้ว่าโทรศัพท์ของเขาอยู่ที่ใคร บางทีขโมยอาจจะขึ้นมาที่ห้องของเขาทางระเบียงนี่ก็เป็นได้ เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของบ้านและคืนนั้นเขาก็เปิดประตูระเบียงไว้ด้วย บ้าเอ้ยมันพายเรือมาหรือยังไงเนี่ย ต่อกวาดสายตามองออกไปที่ลำคลอง มันเป็นช่วงที่คลองแคบลงกว่าช่วงอื่นมันอาจจะมาจากฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าสายตาของต่อมองกวาดไปเรื่อยๆ คิดหาช่องทางว่าถ้าเป็นขโมยมันจะขึ้นห้องของเขาอย่างไร แล้วสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ ด้วยทำเลที่อยู่เยื้องกับห้องเช่าของเขาพอดี เขามองไปก็เห็นร้านอาแปะ และที่กันศาสตร์ของร้านเขาก็เห็นกล้องวงจรปิดที่หันกล้องมาทางห้องเช่าของเขาอย่างพอดิบพอดี ต่อหวังว่าอาแปะยังไม่ลบข้อมูลในวันที่โทรศัพท์ของเขาหายไป